สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนคงจะทราบกันแล้วนะครับว่า มีการเลื่อน วันออกสลากนะครับจากวันที่1เมษายนนะฮะ นี่นะครับ เลื่อนสลากนะครับจากวันที่1เมษายน 2513นะครับไปออกของวันที่2พฤษภานะฮะ ไม่มีการจำหน่ายสลากนะครับงวดวันที่16เมษายนและก็งวดวันที่2นะคือ ตั้งแต่วันที่16เมษายนไม่พิมพ์สลากนะฮะและก็งวดของวันที่2พฤษภาก็ไม่พิมพ์สลากนะครับไม่มีการจำหน่ายสลาก ของวันที่16กับวันที่12วันที่2พฤษภานะครับ จะใช้สลากงวดของวันที่1เมษายนนะครับ ให้นะขายไปจนถึง วันที่2พฤษภานะครับเพื่อไปออกสลากของวันที่2พฤษภานะครับของวันที่1เมษายนเนี่ย แต่ไปลุ้นผลกันวันที่2พฤษภานะครับ เพราะฉะนั้น เลขการคำนวณของแต่ละอาจารย์ที่คำนวณมาก็ใช้สูตรเดิมนะก็คือสูตรของวันที่16มีนานั่นนะครับมาคำนวณเพื่อที่จะไปออกวันที่2พฤษภา นะ แต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงกำลังวันอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ แต่สูตรเดิมมันก็คือสูตรนะสูตรก็เป็นไปตามสูตรนะครับก็ใช้ตัวเลขเดิมนะครับ แต่บางอาจารย์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะบางอาจารย์ที่ต้องใช้ การคำนวณเกี่ยวกับโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะก็คือการใช้เลขกำลังวัน นะครับ อย่างเช่นช่องของเรานะครับก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับปรับเปลี่ยนไปนะครับ ปรับเปลี่ยนไปนะครับก็ดูนะครับนี่นะฮะ เอาสลากงวดวันที่นะ เอาสลากงวดวันที่1เมษายน2513ที่ซื้อไว้แล้วเก็บไว้ลุ้นในวันที่2พฤษภาคม2513แทนนะครับ ส่วนสลาก วันที่ ส่วนสลากงวดวันที่16เมษายน2513และสลากงวดวันที่2พฤษภาคม2512จะไม่มีการพิมพ์จำหน่ายนะครับ ไม่มีการพิมพ์จำหน่ายนะครับก็คือใช้งวดของวันที่1เมษายนนะฮะ เอาไปลุ้น รางวัล วันที่2พฤษภานะครับ ก็คงเข้าใจตรงกันตรงนี้แล้วนะครับ ตามที่ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะครับ เอาลองมาดูนะครับ นี่เลยนะฮะ เราลองมาดูเลขกำลังวัน วันที่2พฤษภา นะก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ เรามาดูเลขกำลังวันนะนี่นะครับกำลังวันของทั้งหมด นะ7วันเลยนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์ เสาร์นะทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับใครถามหาอยู่ก็ลองแคปไว้ดูเลยนะครับ นี่นะแคปไว้นะ แคปไปดูเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูเน้นเฉพาะวันเสาร์ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เฉพาะวันเสาร์นะ คืองวดที่ออกวันที่2พฤษภานะฮะ2พฤษภาจะตรงกับวันเสาร์นะครับ เลขที่เป็นกำลังวันนะ อิทธิพลกำลังวันเสาร์ก็มี8มี7มี4มี1มี6ต่างกันนิดเดียวนะต่างกันกับวัน พุธ ที่เรา ได้นำเสนอไป ล่วงหน้าก่อนนี้หน้านี้เนี่ยนะครับ วันพุธเขาจะมีเลข นะ4นะ เลข5เลข1แล้วก็เลข8นี่นะครับ แต่วันเสาร์ไม่มีเลข5นะครับแต่มีเลข4มีเลข1เลข8เพิ่ม ที่7กับ6มานะฮะนี่นะเพิ่มที่7และก็6เพราะฉะนั้นเราจะใช้เลขเดิมได้เลยครับ นะ ใช้เลขเดิมได้เลยครับยกเว้นที่ตัวที่มี5นะครับ ตัวที่มี5แล้วก็ตัดไป เอา7ไปแทนนะฮะเอา7กับเอา6ไปแทนนะครับ ใช้เลข กำลังวันเดิมนะ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ใช้เลขเดิมเลยนะครับ แต่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยคือเพิ่มเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนไปนิดนึงเปลี่ยนจาก5เป็น7แล้วก็เพิ่มที่6เข้าไป นะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรเดิมนะครับใช้ตัวเดิมนะฮะ มาดู นี่นะครับงวดของวันที่ 100% งวดของวันที่2พฤษภาคมนี่แหละครับ คำนวณโดยอาจารย์ศักดิ์นักคำนวณนะฮะแอดกับอาจารย์ศักดิ์ครับนักคำนวณนะฮะ ให้มาที่2กับ9นะ2กับ9นะครับงวดของวันที่2พฤษภาคมนี่นะฮะ ถ้าใครชอบก็ลองจัดไปดูนะครับ แต่เลขตัวนี้ไม่มีกำลังวันทั้งวัน พุธเดิมแล้วก็วันเสาร์นี่นะวันเสาร์ก็ไม่มีนะฮะเลขกำลังวันนะ2กับ9นะครับแต่ถ้าใครชอบก็ลอง จับไปดูนะครับเลขเดิมก็ดังอยู่แล้วนะครับ29นะฮะตัวนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลนี้นะครับข้อมูลของ พี่ควายนะครับ พี่ควายนะครับเลขคำนวณเดิมนะฮะ คำนวณเดิมของงวดวันที่1เนี่ยนะวันที่1เดือน4นะครับ บารมีพ่อแก่ศิษย์มีครูนะครับให้มาที่108นะครับ มนุษย์108นะมี01 08แล้วก็18ตัดแยกมาจากเลข3ตัวบนนะครับ มาดูอิทธิพลกำลังวันเสาร์นะฮะวันเสาร์นี่มี8กับ1นะครับนี่นะอิทธิพลวันเสาร์มี8กับ1นะครับ เข้านะสำหรับเลขนี้ เราดูที่ตัวเลขเอาเลยนะครับเรื่องวันที่ก็คือไปเน้นเอาวันที่2เลยนะฮะ นี่นะครับ01นะฮะเข้าเลยนะฮะ01 08แล้วก็18 18นี่เข้าทั้งคู่เลยนะฮะ จะเป็นวันใหม่หรือวันเก่าก็ยังใช้ตัวนี้นะครับเด่น นะ เด่นที่18ฮะเด่น มากๆเลยนะครับสำหรับงวดที่วันที่2พฤษภาคมนี่นะฮะ ลองดูนะครับสำหรับ พี่ควายคนโก้นะครับ บารมีพ่อแก่ศิษย์มีครูนี่นะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะ เราก็จะผ่านข้อมูลนี้นะก็ไปดูต่อข้อมูลต่อไปนะครับอันนี้หวยล็อตนะฮะ ข้อมูลหวยล็อตนะข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มี6นี่เลยนะครับเลขกำลังวันเสาร์เลยนะครับ6นะฮะ กับ9นะครับ งวดวันที่2พฤษภานะครับ3ตัวที่862 9 8 9 2นะครับ2ตัวอยู่ที่6 1 6 2 6 3 6 4 6 7นะฮะ ชุด2ตัวนะก็มีอยู่ที่91 92 93 94 97นะครับมาดูเลขกำลังวันนะครับ6นี้นะฮะกำลังวันอยู่แล้วนะครับ61เข้ากำลังวันคู่เลยนะฮะ61นะครับ62อยู่ที่6 63อยู่ที่6 64นะคู่เลยนะฮะ นี่นะครับ64แล้วก็67นะฮะ มาคู่นะครับเราให้ที่3ชุดนี้เด่นมากๆเลยนะครับคือ64 67นะฮะ91อยู่ที่1นะครับ นี่ฮะชุดนี้ครับ91อยู่ที่1นะฮะ94นะอยู่ที่4แล้วก็97อยู่ที่7นะครับ นี่นะ เลข2ตัวนี้นะครับเราก็จะให้ไปที่91กับ94 97นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ สำหรับ ชุดของหนุ่มหวยล็อตนะครับขอบคุณนะครับสำหรับของข้อมูลนะฮะ เราก็ดูไว้เลยนะครับ ชีวิตต้องสู้ต่อไปนะครับถึงจะมีปัญหาใดๆก็ มันก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับหยุดอยู่กับที่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ มาลุ้นกันนะ มาดูหวยแล้วก็ไปลุ้นกันนะครับใครที่ว่างๆยังไม่มีอะไรทำก็เปิดวิดีโอดูกันไปนะครับลุ้นกันไป เอาเลขไปไว้ลุ้นกันนะ สำหรับงวดวันที่2พฤษภานะครับ อันนี้ก็ใช้คำนวณเดิมนั่นแหละครับ แต่กำลังวัน ก็ใช้ตัวเดิมนะครับเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับ ให้มาที่1 3 2นะ1 3 4นะครับ3 2 2 3 3 4 4 3นะครับกันที่3 3นะ4 4นะฮะ ไปออกที่วันพระพอดีเลยนะครับ วันที่ วันเสาร์ วันพระหรือเปล่านะวันเสาร์ของพฤษภานะฮะ วันเสาร์เดือนพฤษภา ต่อ ไม่ใช่วันพระนะครับแต่วันเสาร์ปกติแล้วก็ เลขที่จะออกนะ จะเป็นเบิ้ลหรือหามประจำกันอยู่แล้วนะ สำหรับอาจารย์ท่านนี้ก็ให้มาเป็น เหมือนก็จะรู้ล่วงหน้าเลยนะให้เบิ้ลมา ฮะ3 3 4 4นะครับ มาดูเลขกำลังวันครับ1 3 2ก็อยู่ที่1นะครับ1 3 4อยู่ที่1กับ4ครับชุดนี้เราให้เด่นมากเลยนะสำหรับเจ้าของข้อมูลก็ให้เป็นเด่นไปนะครับ3 4อยู่ที่4นะครับนี่นะฮะ3 4อยู่ที่4ก็ให้เด่นทั้งคู่เลยนะเป็น3 4 4 3นี่นะครับ แต่3 3กับ3 4 3 3กับ4 4เราให้เด่นที่4นะครับชุดนี้ฮะ เขาบอกว่าเพื่อนทำงานในวังนะอาจารย์ติ๋นเพื่อนทำงานในวังนะฮะ เป็นข้อมูลเด็ดๆอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่จะเอาไป สะสมไว้ เพื่อที่จะไปลุ้นวันที่2พฤษภาครับ ลอง แคปไปดูนะครับ อาจจะทำให้ท่าน พลิกชะตาชีวิตเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับสำหรับเลขเหล่านี้นะฮะลองไปจับลอตเตอรี่ดูนะครับ ยังพอมีโอกาสอยู่นะครับลอตเตอรี่ของวันที่1เมษายนนะครับ แล้วก็ไปลุ้นผลที่2พฤษภานะครับ เรามาดูของ หวยยายแลนะฮะ หวยไทยเลยยายแลนี่นะครับ ไปลุ้นผลที่2พฤษภานะครับเลขที่ให้มา คู่มิตรคู่สมพงษ์นะครับมี6 2 6 5 2 5นะครับ นี่นะ6นะเป็นเลขกำลังวันเสาร์นะครับ65กำลังวันเสาร์อยู่ที่6นะ25อันนี้ไม่มีกำลังวันนะกำลังวันอยู่ที่62แล้วก็65อยู่ที่6นะครับ2ตัว2ชุดนี้ครับเราให้เด่น2ชุดนี้นะครับ ลุ้นกันได้นะครับ ไปดูต่อนะครับ ชุดนี้พระจันทร์ พาเฮงนะ ชุดของพระจันทร์พาเฮงนะครับ3ตัวบน เจาะจวดจวด ไปลุ้นกันที่2พฤษภาครับ871และก็178กำลังวันเสาร์เข้าเต็มๆเลยนะฮะ871หรือว่า178เป็นลูกตัวเดียวกันนะครับ นี่ฮะ เลขกำลังวันเสาร์นะมันก็มี8 7 4 1 6ฮะ อันนี้เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับ ให้มา3ตัวอย่างนี้ลองมาแยกดูบ้างนะครับเป็น87นะฮะ87 81แล้วก็71นะครับนี่นะฮะ ตัดแยกมาก็จะได้เป็นเลข2ตัวแบบนี้ น่าลุ้นนะครับ เป็นเลขกำลังวันทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ แคปไปเลยนะครับแคปไปดูกันนะฮะ2พฤษภาก็คงจะรู้เรื่องกัน อันนี้ช่วงนี้อาจจะนานหน่อยฮะ ขอบคุณครับสำหรับของข้อมูลฮะ งวด2พฤษภาครับ ตัวเดียวบน4ฮะ4เป็นเลขกำลังวันอยู่แล้วนะครับกำลังวันเสาร์นะฮะ4เป็นเลขกำลังวันเสาร์ แล้วก็มีที่44ให้เบิ้ลมาเลยฮะ45แล้วก็47ครับ เลขวิ่งของบูรพาพยัคฆ์ ชิน นะ อาริต้า ชิน ยาลิต้า อาจจะอ่านยังไงฮะชินยาลิต้าหรือเปล่าชินยอริต้าหรือเปล่า บุรพาพยัคฆ์ครับ 44ก็ให้ เบิ้ลมาเลยฮะ44ก็เป็นเลขกำลังวันครับ45กำลังวันอยู่ที่4ครับ47อยู่ที่4กับ7ครับ นี่นะฮะ วันเวลาเปลี่ยน นะกำลังวันก็เปลี่ยนครับ ก็เข้ามาที่47ครับกับ44นะฮะ45นี่ก็ ลุ้นได้ครับเพราะว่ามีเลขกำลังวันอยู่ที่4นะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับเราจะผ่านข้อมูลนี้นะฮะเราจะไปดูข้อมูลต่อไปกันครับ ใช้ข้อมูลบางครั้งบางอาจารย์นะฮะก็จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ บางอาจารย์ก็ยังใช้สูตรเดิมนี่นะครับ เพื่อที่จะไปลุ้นงวดต่อไปนะฮะ ลองมาดูของอาจารย์วชิรวิทย์หวยอุดรนะฮะ อาจารย์วชิรวิทย์นะฮะ วันที่2พฤษภานะครับชุดเต็มล่างฮะอยู่ที่2 3 3 3 5 3 2 5 3 5 5 5 2 9 3 9 9 9กำลังวัน อยู่ที่ โอ้ ไม่เข้าเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ขออาจารย์วิรวิทย์นะฮะเป็นการคำนวณเดิมนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับท่านชอบตัวไหนก็จับไปเลยนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะฮะ มีโอกาสนะครับ ชอบชุดไหนจับไปเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับของข้อมูลนะฮะ อาจารย์วชิรวิทย์นะฮะ มาดูข้อมูลต่อไปกันครับ นี่นะครับเสือสั่งฟ้านะฮะ ข้อมูลของเสือสั่งฟ้านะครับ วันที่2พฤษภาคม 2563นี่นะครับ ให้มาที่9484นะ74แล้วก็54ครับ3ตัวนะอยู่ที่5948 584 574 874 784 554แล้วก็774ล่างให้มาที่14กับ17ครับ มาดูเลขกำลังวันบ้างนะว่า ไปตรงชุดไหนบ้างนะครับของเสือสั่งฟ้านี้นะครับ เลขกำลังวันเสาร์นะครับวันที่2พฤษภานะครับตรงกับวันเสาร์ เลขกำลังวันเสาร์ก็คือนะ9 4นี่อยู่ที่4นะฮะ8 4อยู่ที่8กับ4เลยนะครับ7 4อยู่ที่7กับ4ฮะ5 4อยู่ที่4ให้เด่นที่สุดไปที่2ชุดนี้ครับ7 4กับ8 4นะฮะ นี่นะครับ สำหรับเลข กำลังวันเสาร์นะฮะเป็นวันที่2พฤษภา ฮะ2ชุดนี้นะครับที่เด่นนะฮะ เราไปดูกันที่เลข3ตัวบ้างนะฮะ 3ตัว5 9 4กำลังวันอยู่ที่4นะฮะ5 8 4อยู่ที่8กับ4ฮะ ชุดนี้นะฮะ5 7 4อยู่ที่7กับ4 8 7 4ชุดนี้เข้าทั้งหมดเลยฮะ8 7 4แล้วก็7 8 4นี่นะครับเข้าเต็มๆเลยฮะ2ชุดนี้นะครับมีกำลังวันทั้ง3ตัวเลยนะครับ5 5 4กำลังวันอยู่ที่4 7 7 4อยู่ที่7กับ4ครับเลขนี้เป็นเลขเบิ้ลนะฮะ กำลังวันทั้ง3ตัวเลย นะครับ ที่ใส่ดอกจันไว้นะครับเป็นเลขที่เด่นที่สุดในนี้นะครับสำหรับเลข3ตัว นะเราจะไปดูเลข2ตัวล่างกันบ้างครับ นี่นะครับ2ตัวล่าง14กับ17นี่นะ14กับ17ให้เต็มๆเลยนะครับ2ชุดนี้นะฮะเป็นเลขกำลังวันทั้งหมดเลยนะฮะ ให้เด่นมากๆเลยครับ14 17นะครับสำหรับวันนี้นะครับ2พฤษภา สำหรับเลขล่างนะครับก็ไม่แน่นะครับเลขล่างอาจจะพลิกขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้างก็ได้นะครับ ดูไว้นะครับ เราจะลบนะแล้วก็จะผ่านข้อมูลนี้เราจะไปดูข้อมูลต่อไปกันครับ มาดูข้อมูลวัดใจของอาจารย์วิชรวิทย์ฮะหวยอุดรนะฮะ วัดใจนะครับอยู่ที่463ครับเลข3ตัวนะครับ463นะฮะ463เลขกำลังวันอยู่ที่เลข4ฮะ มีตัวเดียวนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเข้าเลยนะครับถ้า ถึงแม้จะมีตัวเดียวนะฮะ กำลังวัน ถ้าให้มา3ตัวก็น่าจะตัดแยกบ้างนะฮะตามสูตรของเราที่จะทำมาตลอดนะฮะ แล้วก็ เข้ามาบ้างนะ ถ้าเลขเข้านะ ในกรณีที่อาจจะมาไม่ครบ3ตัวก็อาจจะมา2ตัวนะตัดก็ไป4 6นะ4 3นะ แล้วก็เป็น6 3นะครับนี่นะตัดแยกแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ ตัดแยกเป็น2ตัว ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับ เราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่ามีใครที่จะเปลี่ยนแปลง การคำนวณบ้างนะเราก็จะเอาลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ใช้การคำนวณเดิมไปก่อนนะ การคำนวณเดิม ส่วนมากก็จะ เป็นการคำนวณเดิมเนี่ยแหละครับถ้าไม่ใช้หลักของ โหราศาสตร์เข้ามา เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าตัวเลขของวันที่16ก็เป็นตัวเลขเดิมอยู่แล้วนะ16มีนานะครับที่จะเอามาคำนวณนะก็เป็นตัวเลขเดิมเพราะฉะนั้น เลขของวันที่2มันก็ต้องเป็นตัวเดิมอยู่แล้วนะฮะ งวดที่จะออกวันที่1เมษายนนะครับที่จะออกวันที่2นี่นะครับก็เป็นเลขเดิมอยู่แล้วเราก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ2พฤษภานะครับวิ่งบนที่4นะครับ4เป็นเลขกำลังวันอยู่แล้วนะฮะเด่นอยู่แล้วนะครับเลขนี้นะครับ ชอบที่415นะกำลังวันอยู่ที่4กับ1ครับ สายโหดปัญญานะครับปัญญาผู้น่ารักนะฮะ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะให้มาที่415ครับ จัดเลยครับ หรือใครจะเอาไปแยกก็ได้นะครับก็แยกก็ได้เป็น41นะฮะ45นะฮะ แล้วก็15ครับ ผ่านนะครับข้อมูลนี้ มาดูข้อมูลของหมื่นหารนะฮะนี่นะฮะ ข้อมูลหมื่นหารนะครับ งวดที่จะออกวันที่2พฤษภาครับ ขอดูให้ชัดๆนะฮะเพราะว่าตัวเลขแล้ว มันไม่ค่อยชัดนะฮะขอขยายหน่อยนะครับ นี่นะครับชัดแล้วนะฮะนี่นะฮะ ตัวเลขอยู่ที่73ครับ473 34 74ก็แยกมาครบแล้วนะครับตัวแยกก็มี73นี่นะฮะ แล้วก็34แล้วก็74นะ แยกมาจาก473นะตัวเดียวเลยนะครับ ให้มาชุดเดียวนะครับสำหรับเลขกำลังวันนะอยู่ที่7ครับ473อยู่ที่4กับ7 34อยู่ที่4 74อยู่ที่4กับ7ชุดนี้ถือว่าเด่นมากเลยนะครับมีกำลังวันมาคู่ ชุดนี้นะครับ47ครับ473โอกาสออกก็มีสูงมากนะครับ กำลังวันมา เกือบเต็มร้อยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลใครที่ติดตามของหมื่นหารอยู่ก็จัดเลยครับ แต่อาจจะรอลุ้นนานหน่อยนะครับ วันที่2พฤษภาก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ หากมีข้อมูลอัปเดตเข้ามาก็ดูกันไปนะครับ ค่าเวลาไปเรื่อยๆนะฮะ เลข ดัง3ตัวตรง186ครับ แค่คำว่าขอบคุณ ลุ้นที่2พฤษภาคม2563ครับเลขนี้นะครับ186ครับ กำลังวันอยู่ที่1อยู่ที่8อยู่ที่6ครับเต็มๆเลยนะครับสำหรับ816ไอ้186นี่นะครับ เข้ามาเต็มเลยนะฮะ เรามาดูที่ การตัดแยกบ้างนะฮะการแยกออกมาเป็น18ฮะ ให้มา3ตัวอย่างนี้แล้วก็น่าจะตัดแยกบ้างนะฮะ16ครับ แล้วก็86นะ นี่นะครับแยกมาเป็น2ตัวได้อย่างนี้นะครับ18 16แล้วก็86ทุกตัวมีเป็นเลขกำลังวันทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง3ชุดนะครับ แม้แต่เลข3ตัวก็เป็นเลขกำลังวันครับ เลขนี้มีโอกาสสูงครับแคปไปเลยนะครับ แล้วเราจะลบข้อมูลนี้นะครับเพื่อที่จะไปดูข้อมูลต่อไปกันครับ นี่ฮะก็เป็น ข้อมูลของ เลขกำลังวันครับ ก็หมดข้อมูลนะครับนี่นะฮะ เลื่อนวันหวยออกเป็นวันที่1นะจากในวันที่1ไปเป็นวันที่2พฤษภาคม 2513นะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะเราก็จะอัปเดตข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามกันไปนะฮะ กด ไลค์กดแชร์กันบ้างครับเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ กดรูประฆัง เวลาอัปโหลดมันจะได้ไปเตือนให้ท่านได้กดดูได้ทันทีนะครับว่าจะมี อะไรที่มีข่าวใหม่ๆ นะข่าวเกี่ยวกับเรื่องหวย การเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการคำนวณเลขเด็ดๆนะครับท้ายๆนะใกล้ๆวันหวยออกจริงๆแล้วเราจะมาสรุปกันนะครับว่าหวยตัวไหนจะเด่นยังไงอะไรยังไง ก็ติดตามกันดูครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งหงุดหงิดกันครับนะ ก็ว่าไปตามนโยบายของรัฐบาลเขานะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีพลังจิตพลังใจนะครับต่อสู้กับโรคร้ายและก็ต่อสู้กับชีวิตประจำวันนะฮะ ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดนะฮะทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งอุบัติเหตุและก็ มีความสุขในชีวิตประจำวัน ทุกท่าน ปลดหนี้ปลดสินให้หมดนะครับ มีเงินมีทองล้นกระเป๋านะฮะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เตรียมตัวเป็น เศรษฐี เป็นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ในงวดวันที่2พฤษภานะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีทุกคนสวัสดีครับ